ข่าวสารล่าสุดที่พี่อี้รู้มาเกี่ยวกับการสมัครเรียนต่อจีนปีหน้าแล้วก็การสอบเกาเข่านะคะ อันนี้เป็นข้อมูลล่าสุดเลยที่กระทรวงศึกษาจีนเนี่ยได้ส่งให้กับมหาวิทยาลัย ซึ่งมหาวิทยาลัยบอกพี่มาว่าในเดือนตุลาคมในเดือนหน้านี้เนี่ยทางรัฐบาลจีนเนี่ยเขาก็จะมีการทดสอบรับระดับความรู้ของนักเรียนต่างชาติที่เข้าเรียนในประเทศจีนปีนี้ก่อนนะคะ เพื่อที่จะรู้ว่าพื้นฐานของนักเรียนต่างชาติตอนนี้เนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะคะ เพื่อที่จะไปออกแบบข้อสอบที่จะเกิดขึ้นจริงๆในเดือนธันวาคมค่ะ ซึ่งการสอบเกาเข่าของประเทศจีนเนี่ยมันจะไม่ได้เหมือนเกาเข่าของคนจีนนะคะ เขาบอกว่ามันก็คล้ายๆกับคิดว่ามันเป็น เอส เอ ที ของประเทศจีน เพราะว่าคือนักเรียนเนี่ยสามารถเลือกว่าจะสอบรอบไหนนะคะ แล้วก็สามารถเข้าสอบได้นะคะ แล้วก็เขาบอกว่าถ้าเป็นนักเรียนที่เป็นทุน ซี เอส ซี อะค่ะ ก็จะมีการบังคับให้ไปสอบนะคะ แล้วก็ต้องมีการเอาคะแนนนี้เนี่ยยื่นด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นนักเรียนอื่นๆนะคะ ถ้าเป็นทุนตัวเองหรือว่าทุนมหาลัยหรือทุนทุนทุนอื่นๆเนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับว่ามหาลัยเนี่ยเขาจะขอคะแนนตัวนี้หรือเปล่านะคะ ซึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะเป็นคะแนนตัวนี้บวกกับอย่างอื่น หรือว่าไม่ขอเลยก็เป็นไปได้นะคะ แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับว่ามหาลัยแต่ละที่เนี่ยเขาจะขอหรือเปล่า แต่มีแนวโน้มว่ามหาวิทยาลัยชั้นนำจะขอนะคะ แต่พี่คิดว่าแนวโน้มของภาคอินเตอร์นะคะ ภาคอินเตอร์ที่เป็นแบบว่าพวกภาคอินเตอร์ที่ร่วมมือกับประเทศอื่นๆเนี่ย พี่คิดว่าเขาน่าจะเอามาเป็นหนึ่งในตัวเลือกสำหรับเด็กๆที่จะเข้าเรียนนะคะ เช่นสมมุติว่าสมัยก่อนก็อาจจะเป็น เอส เอ ที บวก เอ พี บวก เอ ซี ที A level หรือ ไอ บี อะไรเงี้ยค่ะ เขาก็อาจจะมีอีกช่องหนึ่งที่ขึ้นมาก็คือว่าเป็นคะแนนเกาเข่าอะไรเงี้ยเนาะ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่พี่อี้ว่าทุกคนต้องจับตามองนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะ อาจารย์บอกว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ย อันนี้พี่คิดว่ามันเป็นเทรนด์ของเกือบทุกมหาลัยละกัน อาจจะไม่ใช่ทุกมหาลัยเลย แต่ว่าเป็นเทรนด์ที่เกือบทุกมหาลัย แล้วก็ปีนี้เนี่ยน่าจะหนักกว่าปีที่แล้วแน่นอนนะคะ ก็คือจำนวนเด็กในการสมัครนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยประเทศจีนเนี่ยมีความได้รับความนิยมในการสมัครค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ ไม่ใช่แค่จากไทยแต่ว่าต่างประเทศด้วย เขาบอกว่าปีนี้เนี่ยเขาต้องปิดระบบการสมัครเนี่ยก่อนที่ถึงวันปิดรับสมัครด้วยซ้ำไป เพราะว่าโควตาเต็มนะคะ แล้วตอนที่เขาบอกว่าเขาปิดล่วงหน้าเนี่ยยังมีเด็กค้างในระบบประมาณพันกว่าคนเลยทีเดียวค่ะ แล้วเขาบอกว่าตอนแรกๆเนี่ยที่นักเรียนสมมติว่าเพิ่งระบบเพิ่งเปิดเนี่ยมันก็จะสมัครง่ายมากๆนะคะ เพราะว่าถ้าสมมติแบบว่าผ่านเกณฑ์เนี่ยเขาก็จะให้ผ่าน แต่ว่าพอมาหลังๆเนี่ยอืมโควต้ามันใกล้เต็ม เขาก็จะเริ่มจะแบบ พิกขึ้นมากเรื่อยๆ พิกกี้ขึ้นมากเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เขาก็มีคนแนะนำนะคะว่าต้องสมัครตั้งแต่เดือนตุลาคมหรือพฤศจิกายนค่ะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นมหาลัยชั้นนำหรือไม่ใช่มหาลัยชั้นนำเนี่ยโควต้ามันเต็มเร็วมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตคพยเนี่ยถ้ามีมหาลัยในฝันเนี่ยอยากที่จะให้เรา ยื่นเลยนะคะ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องสุดท้ายแล้วนะคะ ถ้าใครที่อกหักรักคุดกับมหาวิทยาลัยในฝัน แล้วเกณฑ์ของตัวเองเนี่ยมันไม่ได้ต่างกันมากหรือตัวเองอะก็ผ่านเกณฑ์แล้วแต่แค่ว่าโดนปฏิเสธไปเพราะว่าอาจจะแบบการแข่งขันมันค่อนข้างสูงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจารย์ก็แอบกระซิบมาว่า ถ้าสมมติว่าเราเป็นเด็กภาษาที่เคยเรียนที่กับเขามาก่อน สมมติว่าเราจบม หก แล้วเราก็ไปเรียนภาษาหนึ่งปีที่นู่น แล้วเราเข้า แล้วก็ถ้าเราเข้าเรียนตลอดเนี่ย เขาก็จะให้ priority ในการที่จะให้เราเนี่ยเข้าเรียนในมหาวิทยาลัยนั้นๆนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่แบบว่า เอ้ย อยากเข้ามหาลัยนี้จัง แต่ว่าปีนี้พลาดนะคะ ก็สามารถที่จะเอาวิธีนี้ไปในอ้อมอกอ้อมใจลองดูได้นะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าแบบ เอ้ย ไม่จำเป็นต้องเข้ามหาลัยนี้ก็ได้ ฉันเข้ามหาลัยอื่นก็ได้เนี่ย งั้นก็ไม่เป็นไร งั้นเธอก็เข้ามหาลัยอื่นไปนะคะ แต่ถ้าแบบสำหรับน้องๆบางคนที่แบบว่า ถ้าไม่ได้เข้ามหาลัยนี้ก็จะไม่ไปเรียนต่อปอตรีแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็สามารถเอาวิธีนี้ไปได้นะคะ ถ้าใครมีคำถามอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์มาถามข้างล่างได้ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ follow แล้วเจอกันในวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย